ลือหนาหูหรือนางเอกคนนี้จะเลิกเล่นคู่กลัฟ คณาวุฒิในดวงใจเทวพรหมเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของช่องสามที่บรรดาแฟนละครต่างๆตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับเรื่องดวงใจเทวพรหมซีรีส์ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพจนประกอบไปด้วยเรื่องราวห้าเรื่องคือล่อจันทร์ขวัญฤทัยใจวิสุทธิ์ดุจอัปสรและพรชีวันซึ่งบทบาทพระเอกทั้งห้าคนนั้นก็ได้วางไว้แน่นอนแล้วว่าคือกลัฟ คณาวุฒิ เก้านพเก้า เอมสัมเพชร พีคกองทัพและไมกี้ไม้ปณิธานล่าสุดก็มีคนให้ลุ้นอีกครั้งว่าสำหรับคู่ของกลัฟจี้เจ้าตัวนั้นอาจจะได้เล่นคู่ประกบกับคู่จิ้นจีน่า ญีนาหลังมีคนถามในไลฟ์ว่าเล่นเรื่องนี้หรือไม่ซึ่งแม้ไม่ได้คำตอบจากเธอแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ